อ่าตรงนี้มันเป็นปากท่อนะครับก็เดี๋ยวใช้กบยางลองดูครับ เจ๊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  เจ๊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  อืมโดนครับโดนแล้ว โดนนะครับ กัดนะครับ ตามนี้ว่า โอ้ปลาผอม โอ้ยไม่ผอมคิดว่าปลาผอมครับ ไม่ผอมนะครับ อ่าได้แล้วกบยางแก้คันนะครับสีสวยๆครับสีนี้ เป็นสีเหลืองนะครับ เหลืองหรือเขียวอ่อนก็ได้ เนี่ยครับกัดเข้าไปครับ ส่งนานๆก็อยู่นะครับนี่ครับกบยางแก้คันนะครับนี่ครับกับปลาช่อนก็ไซโอคราวแรกผมก็คิดว่ามันผอม ส่งครับกัดแล้ววิ่งตามนะครับคิดว่ามันมันปล่อยโอเคเลย เป็นปากท่อนะครับหมายเด็ดนะครับโอเคครับกบยางแก้คันนะครับฝากไปด้วยนะครับ สุดยอดมากครับ